บรรยากาศยามเย็นฮะ ในหมู่บ้านช้างของเรา มันดู สงบมากเลย อันนี้ก็เดินอย่างเดียวครับอึบอึบโอ้โห อึบอึบ อึบ อึบ แม่ ว่าจะมาหา ผู้บ่าวทองคำ ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาอยู่บ้านหรือเปล่า เอ้า อ้อน นี่หากินแน่นี่ หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง เอ้า เดินดูครับ เจ ว่าจะไปหาผู้บ่าวครับ บอกเอาหน่อยเอาหน่อยเออนั่นแหละ เออยาแจกกันแหละ โอ้ยมือนี่ว่าต้องเกี่ยวยาหรอก ท่านผู้ชมว่าไหมเราไม่ต้องเกี่ยวหญ้าครับ เราเดิน พาช้างเราเนี่ย ทุกเชือก ไปหาช้าง ของคนอื่นครับ เสร็จแล้วขอหญ้าเขากิน ขอเขากินทีละต้นสองต้นนะฮะ
กินให้หมดเลยนะ
แต่ช้างเราก็อิ่มเองเอ้ยกินบ่เบิดล่ะ เฮ้า ทีละต้นสองต้นนะฮะ กินเป็นทีละนิดทีละหน่อย เอออิ่มอิ่มโดยที่ไม่ต้องไปเกี่ยวหญ้าเลยเอ้า
มีช้างมาขโมยกินหญ้าเราครับ
มาขโมยกินหญ้าครับ ผมยังคิดอยู่เนี่ยถ้าผมพาช้างผมเนี่ยเดินอ้อมสวนเนี่ยผมไม่ต้องเกี่ยวหญ้าเลย ทั้งวัน <laughs> อวดเลย
ผมว่าแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงใช้มาผูกอยู่หน้าบ้าน
โอ้ยกินหญ้าเข้าแม่บึ้งว่ะ
กินก็กินทิ้งอีกดูอ่ะ
เออ กินทิ้งกินขว้างกันดีว่ะ
กินกว้างเนาะ
เออ
สร้างเขาบืดเนาะบ่คือสร้างเฮาเนาะ
เออ กินจะน้อยเดียว
ยาม
เออ
สร้างเฮากินไป
<laughs> อันนี้นะครับที่เหลือเราต้องเก็บไปให้ เจ้าทองคำกินอีกนะครับ
เอานี่ไปให้ทองกินด้วยทองกิน
ทองกินอยู่แล้ว นี่เราก็จะเดิน <laughs> เดินเล่นนะครับ ช้างเรานี่ไม่กินอะไรเลยครับเอาส้มผมก็เป็นสันวะ เดี๋ยวครับเปลี่ยนลุคใหม่ก่อน แม่จอยหลุด ระวังด้วยนะ เอาเหรอ แม่จอยหลุดเหรอ ฮะ เอ้าจริงเหรอ ผมไม่เป็นไรครับช้างเรานี่ คอใหญ่ครับ ช่วยก็จับช้างครับ พาไปหาพี่แซมหาพี่แซม ขี่ไปชนเลย <laughs> คือว่าขี่ไปชนเลยสะเนาะ ไม่เอานะฮะเราจะเสียเงินนะพี่น้องช้างชนกันเนี่ยเสียเงิน ซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยโอ้โห ยังไม่เท่ากับช้างชนกันครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเดินไป survey ดู ตอนนี้เขาจับได้หรือยังพี่น้อง ดูครับ นี่ก็เป็น ซุ้มของ พี่เล็กแสบสั้นนะครับ พายหนุ่มเสกก็อยู่ในบ้าน ขวัญเมืองก็อยู่นี่ โอ้โห คนนี้ยังมาเรียกสร้างเดี๋ยวเบิด เอ้า จ้องกันแล้วครับ แม่ แม่ จัดกับเจ๊เหรอ ไม่ได้นะจ๊ะอันนี้เจ๊นะจ๊ะไปดูพี่แซมเลยครับ ยังค่ะ ระวังด้วย เอาจริงเหรอ เฮ้ย เราเดินไปไกลๆดูก็ได้ครับ เสียงแม่นกแก้วชัดแจ๋วเลยนี่ นะครับ พี่แซม แซมสั้นนะครับ เจ๊ผู้เบา เจ๊เห็นว่าผู้เบานะ แซมไอ้แซมนะครับ นี่ก็ผ่านพ้นวันที่ 16 มานะฮะ ก็ครบ 2 ปีแล้ว ที่คุณตาเสานะครับ ได้จากไป คิดถึงมากเลยครับ อันนี้ ช้างนักเลงอะช้างนักเลง ยก แพ็คคู่เลยทองคำทองแท่งนะครับ โอ้โห เดินเล่นนะครับ เอ้ยอย่านะเว้ยไอ้เจ๊นะเว้ย พี่แซมหล่อมาก ของที่ไปถึงหรือยังคะ ของที่ไปถึงหรือยัง โอ้ ของอันนี้มีหลายกล่องมากครับที่บ้าน มา จะพาเดินไปดูแม่ไอ้จอย มาดูว่าแม่ไอ้จอย หลุดอยู่ตรงไหน โอ้โห หลังช้างผมนี่อ้วนไม่ลงเลยครับพี่น้อง อ้วนขนาดส่งผลต่อท้องกันเลยถ้าไม่ได้เดิน เฮ้ยอ้อยอ้อยอย่าไปกินอ้อยเขาเจ๊ แน่ฉลาด โอ้ยหลักไปเขาตรงนู้น เห็นไหม แหม ดูไปกินซากอ้อยอุ้ย จับได้ยังครับผม แถวบ้านเขาแหละ ยังไม่ได้ให้จับอ๋อเหรอ จะไปทุบแม่จอยไหมคะ <laughs> อยู่ที่บ้านเหรอครับ อ๋อ อยู่ที่บ้านแต่เขาไม่ให้จับ อย่าไปนะ มีประเด็น อ๋อ เดี๋ยวช้างก็ทำกัน เขาบอกว่าจะเลิกติดตามควานเขียว อ้าว ใครล่ะ เขาบอกว่า เลิกตามควานเขียวเป็นไรกันผมงง จับไม่ได้เลยค่ะ เอ้า ทำไมจะเลิกติดตามควานเขียวนะครับ ควานเขียวเป็นอะไรหรอ นี่ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดาครับผม มีคนรักก็ย่อมมีคนชัง จ้ะ สำหรับตัวผมเองนะ มีทั้งคนรักผมแล้วก็มีคนชังผมนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะฮะไม่มีใครที่ จะไม่มีคนชังนะครับแม้แต่พระเจ้าพระเยซูพระอัลเลาะห์นะครับ ก็มีคนชัง นับภาษาเราแค่ตัวเล็กๆนะครับ จะไปเหลือหรือ ไหน เห็นอยู่นะฮะเห็นอยู่นะ เห็นแม่จอยอยู่นะอุ้ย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 นั่นไงนั่นไงเอ้า นั่นไงเห็นแต่หลังอ่ะ เห็นไหมนะ เฮ้ยมาแล้วเว้ยถอยก่อน เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยเจอจริงด้วยว่ะ โอ้วิ่งมาแล้วเว้ยเฮ้ยหนีก่อน เดี๋ยวช้างเราจะทำเขา หลบก่อนนะครับหลบก่อน ตายแล้ววิ่งมาทางนี้ป่าวะ เฮ้ยท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวหนีก่อน แล้วไอ้ทองคำทองแท่งจะเป็นอะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวอยู่กันไอ้ทองคำทองแท่งก่อนนะฮะ เฮ้า นู่นเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นหลังเขาไหมฮะนั่นน่ะ นั่นน่ะเขาโยนดินขึ้นนะฮะเฮ้า ไปทางไหนแล้วนะ เดี๋ยวอยู่กันทองคำทองแท่งก่อน แต่ว่าเขาไม่ทำเพื่อนนะ แม่จันทิพย์เขาไม่ทำเพื่อนนะ ได้ยินเสียงร้องไหมครับ เบน เบน เฮ้า จับมาหรือยัง เบน โอ้ช้างผม เฮ้า ไม่ได้กลัวช้างเขาทำนะครับ ดูครับอยู่ตรงนั้นแหละผมมองไม่เห็นนะได้ยินแต่เสียงร้องไอ้จอยเฮ้า เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเขามาทำไอ้ สองตัวนี้นะฮะ จะเอาเจ๊ไพบูลย์เข้าไปช่วยครับ
ไปออกไปพุ่นเลย
ถอย ถอยถอยเฮ้า
ไปอย่าง
สั่งเขาหลุด
ฮะ
แม่ไอ้จอยหลุด
เป็นอย่าง
บ่หูคือกัน อ๋อจับได้แล้ว
ยานรถบ่
บ่หูว่ะ กลัวเราจะไปทุบเขา <laughs> ผมก็ว่างั้นเลยครับ จอยร้องน่าสงสารร้องครับกลัวแม่หนีท่านผู้ชม หลุดอีกแล้ว จับได้แล้ว นี่
ก่อนไปส่งแม่เร็วเด้อ
เฮ้า
5 โมง6
นั่นไง
โมงอ่ะ
จับได้แล้วเห็นไหมน่ะ
แค่เนี่ย
เห็นเดินอยู่ อูไม่ให้จับเลยนี่หว่า ยังไม่ให้จับเลยนะ มวนวะครับ มวนเลยเนาะแต่ว่าเจ็บขาพี่น้อง เจ็บขามากนะครับอุ้ยมาด้วยอ่อนกลับไปหนี ไปกลับบ้าน ถอย ไปเลย
ไปพาช้างกลับ
ไป
เร็วๆ
มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้อง ไอ้จอยรอแล้วครับ
มันจะมาทางนี้วิ่งไปบุญ
โอ้โห
เร็วๆยาย
อุ้ยหลุดเข้าป่าครับพี่น้องเขามาทางนี้นะเขาหลุดเข้าป่า
ช้างหลุดใช่ไหม
เออ อุ้ยเร็วเร็วเร็วหนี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 เดี๋ยวบอกอันนี้ก่อนเดิน ไปกลับบ้านไปก่อน
มาทางไหน
ฮะ
ทางไหน
ทางนี้แหละ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวไปช่วยเขาดูก่อนพี่น้อง ไปช่วยเขาดูก่อน ช้างเขา วิ่งจะเข้าป่านะครับ เดี๋ยวถ้าเอาเจ๊ไปเดี๋ยวมันจะทำกันแล้วมันจะตะเลิดนะครับ มันจะไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเลยไปช่วยแกก่อน เอียงก็เฝ้าไปวะเนาะโอ้ย เบียร์คนนี้ เอียง นี่น้องอรไทยนะอยู่ตรงนี้ นี่อรไทย นี่ก็เป็นป่ากล้วยของน้องปีใหม่ฮะ จับได้แล้วเหรอ โอ้โหแม่จ่อยเข้าไป ในโรงช้าง ช้างไม่กล้าขึ้นจอมปลวก เจ๊ไพ อะไร แม่อ้อนหวงพ่อสิงห์ <laughs> พ่อหวงพ่อสิงห์ นี่อันนี้คือแม่น้องปีใหม่ ตกใจนะครับแม่น้องปีใหม่ เอาอันนี้เจ้าขึ้นมาห่วงกินล่ะเจ๊ กลับบ้าน จับได้แล้วโล่งอกโอเคไปครับ โอ้โห ผมพาเจ๊มาครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมบางท่านนี่อาจจะไม่รู้นะครับว่าผมตอนนี้ขี่ช้างอยู่ อะยังจับไม่ได้นะเอา ควานเขียวจะช่วยจับ ทำไมยังจับไม่ได้ล่ะ เพราะอะไร ยังไม่ได้ดูไลฟ์สดอยู่ยังเจ๊บอกขอชิวๆนิดนึง ช้างกลัวจอมปลวก มีคืนบอกมายังจับไม่ได้เอ้าคือว่าสั่งย่านจอมปลวก เฮ้ยยากเขาก็จิว่าเจ๊โอ้ย มีหมดบ่นี่ นี่ขี่เจ๊ให้บูมมาเท่าไหร่นะฮะถ้าขี่เจ๊ลำพูนนี่ โอ้โหอย่าพูดเลยครับท่านผู้ชม ขี่เจ๊ลำพูนนี่ คืออยู่เงี้ยอะไรเงี้ย โยกนี่ สุดยอดโยกเลยฮะ โยกนี่สุดยอดโยกเลย เอาเผาไป โอ้ยเหนื่อย ขี่ช้างให้เนี่ยก็เมื่อยได้พี่น้อง ระวังครับ ต้องระวังจะทำเขาหรือเปล่า ไอ้เขาทำเราเราไม่กลัวนะครับ เพราะว่าช้างทำกันวิ่งออกมาได้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้เราไปทำเขาเนี่ยมันเสียเงินเสียทองครับหลายอย่าง เอาโอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะไป หาไอ้จอยก่อนนะครับ ไปช่วยเขาก่อนว่า เขาจับได้หรือเปล่านะจ๊ะ สวัสดีทุกคนนะฮะ FC ของแม่ไพบูลย์ FC แม่บานนะครับ สวัสดีครับ